นอนตื่นใหม่ๆโอ้ยหิวข้าวเด้อบัดนี้ ต้องไปหา ลักกับเขาบอกเฮาคนอีสานชีวิตบ้านนอก อีกสักครั้งหนึ่งซะแล้ว งานนี้ ต้องใช้วิชามารที่อาจารย์ได้ร่ำเรียนฝึกสอนให้ อาจารย์ของเฮา ได้สอนวิชาหายตัวให้ วันนี้ละกูจะหายตัวไปลักกับเขามัน เฮ้ย ฮะ ฮึ ชะ จงระลึกนึกถึงครัวเฮาคนอีสานชีวิตบ้านนอก กะปูเอ้ยจงหายตัวไปชุบ อุ้ยโอ้ย วิชาหายตัวแบบใดวะ หายมาในปากกล้วย โอ้ตาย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 ที่หายตัวไป บักขั้วไอ้ เฮาคนอีสาน มาแบบใดมาปากกล้วยนี่บัดนี้เอ้ย ฝึกวิชาหนึ่งพัน นี่ วิชาหายตัวครั้งนี้ ผิดพลาด มาจะได้มาปากกล้วย อยากหัวอยากหัวจัง เอาไหม โอ้มวิชาหายตัวกับปูเอ้ยกินข้าวกับเกลือ กับปูเอ้ยกินข้าวกับเกลือลงไปที่ครัวเฮาคนอีสานชีวิตนอก โอ้ย วิชาหายตัวครั้งนี้ปวดเอวปวดดากหมดแล้วโอ้ย ในที่สุดก็หายตัวมาได้ แบบนี้ก็เอารอบหน้าเอาไหม เขาครัวมันหาแนวกิน บักเขาคนอีสานชีวิตบ้านนอก กับข้าวของมึงมีทั้งหมูปิ้งมีทั้งสมมัว งานนี้แหละกูจะไปแซ่บอยู่ในกระท่อมปลายนาของกู รอบหน้า กูจะมาแบบดีๆกว่านี้ โอ้ยเจ็บดากโอ้ยเจ็บเอว ต้องไปฝึกใหม่ละวิชาหายตัว อยากงอจะความ